กราบสวัสดีทุกคนยินด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในช่อง ZEMON กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำเสียงเพลงที่เขาฮิตกันใน TikTok ณตอนนี้นะครับผมก็มันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบเออเขาเล่นเพลงอยู่ใช่ไหมครับแล้วมันจะมีเสียงที่ drop ลงนะครับผมผมจะมาสอนทำแล้วก็จะมาสอนใส่ในวิดีโอด้วยนะครับผม โอเคนะครับอย่างแรกนะครับแอปที่เราจะใช้ก็คือแอปนี้เลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปทำกันนะครับผมเราก็ต้องไปใน TikTok ก่อนนะครับแล้วก็ไปโหลดเพลงนะครับอันนี้ผมจะเป็นฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดนะครับผมเพลงนี้นะผมก็ได้โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ส่วนแอปนี้นะครับผมหาโหลดได้ตาม Play Store เลยนะครับผม นี่นะครับให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ไปพิมพ์พิมพ์แบบนี้เลยนะ A นะครับพิมพ์ไปตามผมเลยนะครับ A U D I O นะครับ มันก็จะอ่ะพิมพ์ไปเยอะๆแค่นี้มันก็ได้ได้แล้ว นะ นี่นะมันจะขึ้นมาอันนี้อันแรกเลยนะครับนี่นะมันหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะกดเปิดเลย อีพอแล้วเข้าแอปมาแล้วนะครับผม ก่อนที่เราจะมาทำเนี่ยเราต้องทำวิดีโอเนี่ยวิดีโอที่เราโหลดมาจาก TikTok ให้เป็นเสียงก่อนนะ เลื่อนทุกคนเข้ามาใช่ไหมมันก็จะเจอหน้านี้นะจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาเราก็จะมีวิดีโอเป็นเสียงนะ ก็เลย พอกดแล้วเราก็ไปเอาคลิปวิดีโอที่เราโหลดมาเลยนะนี่นะ กดเลย
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดเอง
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์พอแล้วจากนั้นก็กดตรงนี้นะ ดาวน์โหลดไปเลย นี่มันก็จะได้แล้วนะพอมันได้แล้วแล้วก็ กด ออกมานะ จากนั้นเราก็จะ อ่าพอมันออกมาหน้านี้แล้วนะให้เรากดเป็นเนี่ยทุกคนมันจะอยู่ระหว่างเนี่ย อันนี้เป็นวิดีโอเป็นเสียงใช่ไหมนี่เป็นตัวเปลี่ยนเสียงใช่ไหม จากนั้นก็กดตัวเปลี่ยนเสียงไปเลยนะครับผม นี่นะมันก็จะขึ้นอันแรกเลยนะ มันก็จะอยู่ข้างบนนะทุกคนเมื่อกี้บอกไปแล้วนี่มันอยู่ข้างบนนะแล้วกดเลยส่วนใครที่มันไม่ได้อยู่ข้างบนก็ลองไปดูกันเองนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะผมใช้รุ่น Oppo เอ่อ Oppo อะไรวะ Oppo เอ ห้า สองพันยี่สิบนะครับผม โอเคนะครับพอเราได้แล้วพอเราเข้ามาเนี่ย
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดเองฉันคิดถึงเธอที่สุด
เธอลงในสมุดเนี่ยครับ อันนี้ทุกคนอยากจะได้ท่อนไหนก็ได้นะอันนี้ข้างล่างเนี่ยทุกคนก็เลื่อนดูเอาว่าอยากได้ไหนผมจะสาธิตเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม เป็นใต้น้ำนะ นี่เขาโชว์กันเยอะมาก อ่ะ
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุด
นี่อ่ะ
ตอนนี้ลมมันหนาวอากาศเย็น กลัวว่าใครเธออาจเป็นดูแลตัวเองดีๆ
อ่ะอันนี้ผมสมมติผมเอาสุดเลยพอพอเราอยากได้สุดนะครับให้เรากดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะอ่ะเผื่อดูไม่ทันเนี่ยเอาดูใหม่ อ่ะ
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุด
อ่ะนี่ผมผมจะเลือกมาสู่เพลง จากนั้นให้เรากดอีกครั้งหนึ่งอุ๊ย โอ้ จากนั้นเรากดอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ เนี่ยมันก็จะได้แบบนี้เลย
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุด ฉันคิดถึงเธอที่สุดเลย ตอนนี้ลมมันหนาวอากาศ
นี่นะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะครับจากนั้นก็กดตรงนี้เลย Let's go กดเลยครับ อันนี้เราก็กดสร้างเลยนะครับ พอกดเสร็จแล้วนะครับต่อมาผมจะมาสอนวิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่นะจะเหนือทำไมนะครับก็ใครอยากได้ใครอยากใส่แอปไหนก็ได้นะครับแต่ผมจะสาธิตเป็นแอป CapCut เพราะว่ามันเป็นแอปที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผมในการใส่เพลงนะส่วนตรงสตออะไรเนี่ยทุกคนก็ทำเองได้เลยนะครับ เอาผมจะเอาเป็นรูปภาพแล้วกัน อันนี้ใครอยากได้รูปภาพอ่ะผมจะ อ่ะ วิธีการใส่นะครับให้เรากดไปที่เพิ่มสร้างเสียงเพิ่มการสร้างเสียงนะครับผม วิกดเลยนะครับผมจากนั้นนะครับผมกดเสียงว่าเสียงนะครับผม โอเคพอกดแล้วใช่ไหมครับทุกคนจากนั้นนะครับผมให้เรากดคำว่าเสียงของคุณนะครับ นี่นะครับพอได้แล้วให้กดคำว่าจากอุปกรณ์ครับ นี่นะครับ
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดเองฉันคิดถึงเธอที่
เนี่ยเนี่ยฉันเขียนหนึ่งเธอลงในสมุด ใช่ไหมเรามาดูกัน
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดเอง
ไม่สิไม่สิ อันนี้มันเป็นอันที่ผมทำไว้เมื่อก่อน ที่จะอุปกรณ์
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุดเองฉันคิดถึงเธอที่สุด
ใครอยากตั้งชื่อก็ได้นะครับ
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุด
อ่านี่อันนี้นี่นี่นะครับ
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุด
อ่ะ นี่ ท่อนอยู่ไหน
สมุด
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะตัดต่อแบบเออเรียบๆง่ายๆนะครับ
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุด
อ่ะ
ฉันเขียนถึงเธอลงในสมุด ฉันคิดถึงเธอที่สุดเลย ตอนนี้ลม
อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่เสียงเพลง หรือทำเสียงเพลงต่างๆนะครับ อันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะครับโอเค บ๊ายบาย let's go มีเจ็ด